สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในการนะครับคำนวณวัสดุบ้านดินด้วยตัวเองนะครับ ตอนที่สองคำนวณคอนกรีตคานรองผนังบ้านดินนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ก็คือเราก็จะมาดูต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเราถอดวัสดุพื้นไปแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พื้น เราถอดไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาถอดตัวคานนะครับ เป็นคานรองผนังนะครับ ซึ่งคานตรงนี้นะครับมีหน้าที่นะครับหนึ่งก็คือกันกันปลวกนะครับสองก็คือกันน้ำนะครับ ก็คือเราก็จะก่อผนังบนนี้นะครับ ทีนี้เราไปต่อเลยนะครับ ซึ่งการนะครับทำแบบเนี่ยก็มีหลายวิธีเราอาจจะไม้แบบเข้าแบบก็ได้ หรือที่ใช้กันนะครับ ก็คือเอาอิฐบล็อกนะครับมา มาตั้งเป็นแบบนะครับ แบบนี้อย่างในภาพนะครับ แล้วก็เทลงไปหรือนะครับ เราจะใช้อิฐดินก็ได้นะครับ มาตั้งเป็นเป็นแบบเลยนะครับ ซึ่งขนาดตัวที่เราเทเนี่ยก็ขนาดเท่ากับก้อนอิฐก็คือ ยี่สิบ เซนนี่แหละนะครับ หรือ แปด นิ้วนะครับ ระยะตรงนี้นะครับ เท่ากับก้อนอิฐที่จะมาก่อนะครับ แต่ในในกรณีที่เราเอาอิฐดินเนี่ยมาเกาะ มาตั้งนะครับ เพื่อเป็นแบบเทคอนกรีตเนี่ย เราอย่ารอให้คอนกรีตแห้งนะครับ ให้ ให้พอมันหมาดนะครับหมาดๆเราก็ไปจับจับดูนะครับ ก็คือพอคอนกรีตมันรักษารูปได้แล้ว เราก็แกะออกเลย นะครับ ก็คือไม่ไม่ต้องใส่เหล็กเสริมก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเราใช้ หน้าที่ของมันก็คือกันน้ำเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ อะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยเรา ก่ออิฐบนพื้นเลยก็ได้นะครับ อิฐมันก็คือดินนี่แหละนะครับก้อนอิฐดินเราจริงๆมันก็รับกำลังได้แหละ แต่นี่เป็นคอนกรีตก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ แต่ทีนี้เราก็ <laughs> เทคอนกรีตเพื่อนะครับ ไม่ให้โดนน้ำนะครับ แล้วก็กันปลวก ไปในตัวนะครับ อ่ะ การนะครับที่เราจะรู้ คำนวณคอนกรีตได้นะครับ เราต้องรู้ขนาดหน้าตัดนะครับ ก็คือตรงนี้ขนาดหน้าตัดคานนะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับ กับสองนะครับ รู้ อะไร นะครับ จุดที่เราจะเว้นไว้ นะครับ ในการที่เราจะใส่ประตูนะครับ เราก็ดูตามแปลนได้ นะครับ ต่อนะครับ ปริมาณนะครับ มาคิดปริมาตรอ่าปริมาตรของ ของคอนกรีตก็เกิดจากอะไรครับ ก็คือพื้นที่หน้าตัด คูณด้วยความยาวของคานทั้งหมดนะครับ ซึ่งพื้นที่หน้าตัดก็คือตรงนี้แหละ นะครับ เราก็เอา ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ความกว้างเนี่ย คูณด้วยความสูงเนี่ยนะครับ ก็จะได้ ศูนย์ จุดศูนย์สี่ ตารางเมตรนะครับ ทีนี้ความยาวก็เกิดจากการเอาความยาวทั้งหมดก็คือเราดูตามแบบแปลนเลยนะครับ ก็แปดนะครับก็ไล่มาตรงนี้แปดเมตรก็ใส่ไปตรงนี้แปดเมตรก็บวกนะครับไปเรื่อยตรงนี้สี่เมตรใช่ไหมอ่าก็ใส่ ตรงนี้เท่าไหร่อ่าตรงนี้เราดูเลยอ่าสี่เมตรอ่าก็ใส่ นะครับ อ่าตรงนี้ล่ะนะครับตรงนี้ก็สี่เมตรนะครับก็ใส่ไป ตรงนี้ก็สี่เมตรนะครับเราก็ ใส่ไปแล้วก็ตรงนี้นะครับก็สี่เมตร ก็คือถ้าเราอ่า ทำแบบมีผนังเยอะๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมี มีอ่าปริ้นออกมานะครับใส่กระดาษแล้วก็ติ๊กติ๊กไปเรื่อยๆแบบที่ผมติ๊กครับตรงไหนอ่าผนังตรงไหนติ๊กแล้วก็แสดงว่าคำนวณแล้วอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ไม่งงนะครับ เราจะได้จำได้นะครับบางทีมันเยอะ อ่าหรือหลังใหญ่ที่มีความซับซ้อนเนี่ยมันจะเยอะมันจะงงนะครับเราก็ใช้วิธีนี้แหละติ๊กไปเรื่อยๆแล้วก็รวมนะครับเป็นความยาวนะครับ เราได้สามสิบหกเมตรนะครับทีนี้สามสิบหกเมตร จบเลยไหมยังนะครับถ้าเราเอาละเอียด นะครับเอาละเอียดก็คืออะไรนะครับสามสิบหกลบวงเล็บนะครับ หนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสามคืออะไรคือตรงเนี้ย หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรสามจุดนั่นเองนะครับตรงใส่ประตูแล้วก็เผื่อไว้ก็คือ ประตูอาจอยู่ประมาณแปดสิบเซนหรือเก้าสิบเซนเนี่ยแล้วก็เผื่อ เผื่อล้นเข้ามาหน่อยนะครับ ก็เป็นเมตรหนึ่งซะอย่างเงี้ยครับ เอ่อเราก็ได้ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นลบ ตรงประตูออกนะครับก็จะได้เหลือสามสิบสามเมตร ก็เอาปริมาตรนะครับมาคูณนะครับเอาหน้าตัดมาคูณ ความยาวนะครับ ก็จะได้ปริมาตร ก็ ในตอนนี้ก็ ง่ายๆนะครับประมาณนี้ นั่นคือการหาหน้าตัดแล้วก็ หาความยาวจากแบบที่เราออกแบบนั่นแหละนะครับมาคำนวณคอนกรีตเราจะได้ปริมาณคอนกรีตมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าคอนกรีตมันไม่เยอะเนี่ยการที่จะสั่ง รถปูนมาเนี่ยก็อาจจะเปลืองนะครับ แล้วก็อาจจะ ซื้อของนะครับมาทำเองนะครับหรือดูดูว่าเผื่อเราใครมีเหลือตรงไหนนะครับ หรือมีใครทำแล้วยัง มีหินมีทรายเหลืออย่างเงี้ยเราก็เอามาก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ในตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับนะครับสวัสดีครับ